ต้องขอกลับ ต้องขอกลับสวัสดีว่าจะมีท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม เช่นเคยอ่านชื่อไม่ออก รู้แค่ว่าเกมนี้มันคล้ายกับ Poppy Playtime เลย ไม่สนใจในเรื่อง ผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจในเรื่องนิดนึงต้องขอโทษด้วย แล้วก็อย่างนะสำหรับเกมนี้ผมก็ได้ลองเล่นไปแล้วนะ นิดนึงแต่ไม่ได้เล่นเยอะมากไง ก็พอมาให้ให้ทุกคนได้ดูได้รับชมกัน กุญแจ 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 หลอนอะ น่ากลัว กุญแจจะอยู่ในนี้ อยู่นี่เลย ยังไม่ได้หันมุมกล้อง คือผมโคตรกลัวเลยเนี่ย แล้วคือตอนนี้ผมปิดเน็ตอยู่นะ เนื่องจากว่าเกมมันแหลก อุ้ย ตกใจ ตกใจไปครั้งที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่เหรอ ต้องตามหาบางสิ่งบางอย่างก่อนนะ รู้แค่ว่าเก็บเจ้าสิ่งนี้มาก่อน อ่า ฮะ อย่าพูด อันนี้ฟ้าและแดง มีแค่เดียว ประตูถูกล็อกไว้อยู่ ความจริงไม่ได้อ่านนะแต่เดา แต่พูดเล่นๆเท่านั้นแหละ What the hell ดิมา อืม โอ๊ย มาจากไหนอ่ะ เดี๋ยวมาจากไหนจ้า โอ้พระช่วย พระช่วยหรือพระเจ้าอะ ว้าวอ๊ะ ร่วง ไหนลองมาดูที่นี่สิ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ อันนี้หรือเปล่า ต้องเติมพลังงาน อ้าว เฮ้ย อ้อ อ่ะฮะ เจ้าสิ่งนี้ได้ถูกเปิดออกแล้ว เก็บมา อ่ะ เอ๊ะ อ้าว วัด เอามาจากไหน เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ตุ๊กตาจ๋า ค่อยช่วยตุ๊กตาตัวนั้นทีหลังก็แล้วกัน เพราะมันดูน่ากลัว ทำไมน่ากลัว เกมน่ากลัวมาก เพราะคงจะไม่มีจำสแกร์นะ เพราะว่าอันนี้ไม่ได้ไปดู YouTube มาว่งเมืองนานนะ โอ้ ว่าตก สวัสดีน้องแมว ทำไมเสียงเกมน่ากลัวนะ เออแป๊บนึงนะเราต้องทำอะไร ถ้างั้นลองอ่านดูก็แล้วกัน อ๋อ ให้หามือสีแดง L A Y เอ๊ะ เดี๋ยวนะ L A Y ตามหาจากไหน เฮ้ย น่ากลัว มันต้องตามหาจากที่ไหนอะ เกมนี้ก็คงอาจจะได้มี อี พี สองหรือเปล่าไม่รู้ อ่ะ เปิดได้แล้ว โอเค เราอยู่ชั้นหนึ่ง แล้วยังไป แล้วเรายังไปชั้นสองไม่ได้ เสียงอะไรอะ ทุกคนได้ยินปะ เอ่อ ถ้าคุณอยากได้คำใบ้คุณต้องดูโฆษณา โฆษณาไม่ ก็คือตกลงผมต้องทำอะไรเนี่ย